เอาเอา
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้อง
เอามาเร็ว
เต่าไหล
ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมกับช่องจ่าเอี้ยง เลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเดี๋ยว <laughs> ฝากหน่อยฝากหน่อยนะครับ ช่องนี้ยอด sub ไม่ค่อยเดินเลยเออนะครับ กดให้หน่อยกูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนั่นเอง มาวันนี้เราอยู่เกมค่าย Pragmatic นะครับ เกมใหม่อีกแล้วชื่อเกม Wild West Dude นะครับ แนวนายอำเภอมือปืนนะครับ เออคาวบอยคาวบอยโอ้โคตรเยอะจังว่าช่วงนี้เกมนะครับ ใหม่ๆทั้ง พี จี แล้วก็ pp เลยวันนี้ลองมาอยู่ Pragmatic กันหน่อยนะครับ ก็ทุน สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ อันกดอันเกิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าในในฟรีมันมันเกมนี้มันซื้อได้ไง ยังไม่ค่อยรู้เอ้ยสัตว์ลิ้นพันเลย รู้รายละเอียดเท่าที่ควรนะครับ เออหน้าตาเกมเป็นไงตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คือไล่หลักๆเลย จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับพวกมึง ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลย ก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี pp แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองคลายละสี่เกมนะครับเอ่อตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายเออก็ว่านไปนะครับ กูก็แจ้งไว้รอบสิบเอ็ดถึงเที่ยงนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมานะครับ อ่านกฎคร่าวๆแล้วแต่ว่าในเกมยังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อไงพูดง่ายๆยังไม่รู้รายละเอียด เออเกมนี้ แต่มันขึ้นเป็นเกมแนะนำมานะครับ ในเวของกูนะครับ เดี๋ยวปั่นก่อนทุน สามพันสองร้อย ยังไงวะ free game น่าจะสามตัวนะสามหรือสี่นะ ปึ๊บ หมวก รอบนอกโอ้ยสองตัวเดี๋ยวซื้อแล้วกัน โอ้มันเลือกได้ด้วยวะยายวายขยายตัวเอาลองดูนะครับ ซื้อธรรมดาหนึ่งพัน ซื้อขยายตัวสองพัน สิบหมุนเออมาโอ้ให้สองตัวเลือกเลยนี่ว่ะ แจมแจมแจม อ๋อเป็นวายแบบนี้นะครับ วายทั้งแถว ยังไงเพื่อน โอ้โหดอกแรกก็ไนท์เลย เท่าไรวะ คูณห้านะครับ อืมนั่นแหละวายขยายอะ เอ้ย แล้ววายขยายอะ ไหน โอ้ มันจะให้ยังไงวะ ไอสัตว์งงชิบหายเลย เนี่ยวายก็โผล่หรือว่าต้องเชื่อมถึงจะขยาย หมวก โอ้โห เบาจัด ร้อยเจ็ดสิบหก มึงบ้าไปแล้ว สองพันนะเฮ้ย ขวดน้ำ โอ้โห เน่าจัด กดไป สองพัน ตอนนี้ สองร้อย เอ้ย กูถามจริง กูถามจริง โอ้โห เฮียอะไรเนี่ย โอ้โห น่าเกลียดจัด โอ้โห เปิดมาก็ส้นตีนเลย มา เงินไม่พอซื้อได้แบบนี้แล้วกัน อ่ะ ลองดูตัวเลือกแรกนะครับ น่าจะเป็นฟรีเกมปกติ โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห เน่าจัดในรอบนี้เป็นไง วายล็อกไหม เออ ล็อก มันแบบไหนเน่ากว่ากันวะ ตอนนี้คูณห้านะครับ วายสองคล้ายๆ วายเวทโก ร้อยสิบสอง วายสามตัวเหลืออีกหกหมุน โอ้โห แม่งก็ไม่ต่างกันเลย เอเวนเลย โอ้โห สามร้อยสามสามโกยพันสองเหลือแปดสิบเก้าตอนนี้ อ้าว วาย โอ้ย โอ้โห โอ้ เซเนเรชั่นเลยเหรอ โอ้ พันสอง โอ้ย โอ้โห โดนอีกไหม โดนอีก เออ ดูงี้กดแบบนี้ดีกว่า โอ้ พันสามร้อยสิบสี่ โอ้โห คืนทุนมาแล้ว โอ้โห โดนทุกดอก อือหือ มานี่เท่าไหร่ พันสอง โอ้เฮียอะไรเนี่ย โอ้ โดนอีก โอ้โห โอ้ย พันสาม โอ้โห จ่ายแพงกว่าไอสัตว์แบบพิเศษอีกห้าพันพวกมึง โอ้ยวายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ไอสัตว์ดูดีกว่าตัวแพงกว่ากันเยอะในเกมเมื่อกี้ กูห้าพันห้านี่เท่าไหร่ฮะห้านาที เดี๋ยวขอลุยต่อแล้วกันนะครับพวกมึง อู้โดนอีกแล้ว ลองซื้อดิ โอ้ย มีอันนี้แล้ว สี่พันแปด เอาลองดู ลองดูแล้วกัน เออ มา เออ จัดให้เต็มไปเลยนะครับ เล่นครั้งแรก ไม่ลองไม่รู้ จัดให้แม่งครบหมดทุกตัว อ๋อ ต้องเลือกจอบเหรอ อ๋อ วายหนึ่ง คูณสี่ อ๋อ สุ่ม วายกับตัวคูณ วายหก ยังไงวะ สิบ เหลืออีกสิบหนึ่ง เจ็ด วาย สิบสอง และสามหมุน โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหสามหมุน หวังว่าจะหลักพันนะโอ้โหเก้าร้อยห้าสิบ โอ้ซื้อไปสี่พันแปดกูได้สามหมุนเนี่ยนะ โอ้โหโดนไหม โอ้โหไนท์โอ้โหสองร้อยสี่สิบสี่ ยับกูว่า เออนั่นไง โอ้โห ไอสัตว์กูไม่ซื้อแล้วกูซื้อตัวธรรมดานี่แหละมา เหลือไว้พันสองนะครับ จะซื้อพันสองเหลือพันหนึ่ง โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย มากลับมาซื้อแบบธรรมดานะครับรูปแบบปกติ อุ้ยโอ้โหแล้วทำไมไม่ได้วะแถวล่างอะ โอ้วายทำไมไปโผล่แถวนั้นอะโอ้คูณสามคูณสามคูณหกคูณแปดแต่แม่งกระจายเอาอุ้ยลนสวยวะ แต่แม่งไปโกงแถวนั้นนะเพื่อน นี่ ร้อยห้าสิบสี่อีกห้าหมุน อือหือแม่งเอ้ย สี่หมุน โอ้โหรอบนี้ ตัวแพงไม่ลงว่ะสามหมุน โดนไหมนายอำเภอมาด้วย โอ้สองพันห้าไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้ยเสียงนี้สามพันคืนทุนมาแล้วดอกสุดท้าย โอ้โหลายนี้ลายนี้ สองพันสองไอ้สัตว์ตัวที่กากที่สุดดันจ่ายดีที่สุดห้าพันสามโอ้โห เฮียเลยเนี่ยเกมนี้ จริงๆซื้อตัวเลือกแพงๆจริงๆมันมันน่าจะสนใจมันน่าจะรุนแรงกว่านี้นะสรุปมากากสุดเลยไอ้สัตว์โดยเฉพาะ อันที่สองอะไอ้แบบดูดอะ โอ้โหดอกแรกซื้อไปสองพันจ่ายมาสองร้อยนะครับก็ลองซื้อปกติได้ห้าพัน เออได้ห้าพันแล้วหลังจากนั้นไม่พอลองกดซื้อดูมันขึ้นมาอีกสี่พันแปดเป็นจอบขุดไอสัตว์นั้นสามหมุนเน่า โอ้เน่ามากเลยลูกนี้กูซื้อแบบนี้ สรุปเลยก็คือซื้อแบบธรรมดาดีที่สุดเกมส้นตีนนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหบวกมาสองพันเองแต่ว่า มันพลิกไปพลิกมานะ โอ้ซื้อแบบวายล็อกแบบธรรมดาเนี่ยดีที่สุดเกมนี้ นะครับกับเกมใหม่ไม่เคยลองก็ต้องลองให้สุดนะครับเพื่อนๆเออจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง นะครับเล่นรอบหลังเราจะได้ ไม่พลาดนะครับนะไม่ได้เป็นเหยื่อของเกมมัน นะครับก็เกมนี้น่าสนใจครับตัวเลือกตัวเลือกเยอะมากทีเดียวเลยนะครับ แต่กูว่านะนะครับ กดธรรมดาดีที่สุดนะครับเลือกธรรมดาไวล็อกเนี่ยไม่เต็มกระดานเลยดีที่สุดนะครับตัวอื่นแม่งกูว่าไม่ต้องไปสนใจ นะครับกับเกมใหม่ Wild West Duels นะก็ก่อนจากไปนะครับฝากลัคกี้กันอีกรอบนะครับเพื่อนๆสำหรับกลุ่ม Lucky Time นอกจากแจ้งเกมแตกแล้วนะครับ ยังมีสมาชิกนะครับในกลุ่มเหมือนคนไหนถนัดเกมอะไรเขาจะมาบอกเทคนิคแล้วก็การเล่นเกมต่างๆนะครับเพื่อนๆเออแต่ละคนเขาจะเชี่ยวชาญเกมที่แตกต่างกันออกไป นะครับแล้วก็เวลาใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กัน นะครับ ไม่ต้องรอลัคกี้เหมือนว่าเห็นใครแตกมึงก็ตามไปเล่นเลยนะครับโอ้โหโอกาสแตกตามนี่สูงสูงมากๆเลยพูดง่ายมึงอยู่ในกลุ่มนะครับมีชัยกว่าครึ่งแน่นอนนะนะครับใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยก่อนจากไปนะครับฝากมึงกด subscribe นะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ